ไม่ไม่ถอยเข้าอีกอ่ะ สวัสดีพี่น้องชาวยูทูบทุกท่านครับเอิ่ม เดี๋ยว ไม่ไม่ถอยเข้าอีก มันจะเทพวกนี้ไม่ได้ดิ นี่มันต้องรอรถไถก่อนไง ถอยไปเทอัดข้างในก่อน เบียดไปฝั่งนู้น เดี๋ยวเทนี่ก่อน เดินหน้าไหมเดินหน้าไหมเดินหน้าไหมไอ้แบบแอบไปนู่นหน่อย นี่นี่เลย เลยไปเลยไปเลย เย็บเย็บเย็บ เลยเลยเลย ว้าอ่ะยก โอ้เสียงดังกระเตื้อเทพเลย มีตัวไหม ตัว เอาไม่เอาสายไฟออกจาน สายไฟ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาวางวางวาง วางเลยวางเลย พ้นอยู่ ถอยหน่อยถอยหน่อย โอ้ลืมดูสายไฟเลยนี่เกือบเกือบพลาดเลยครับ เอาวาง เนี่ย โอ้โซฮานดังดีจริงเลย ต้องจัดแล้วแบบนี้ต้องจัดแล้ว เออ ไปเลย พ่อใหญ่น้อยครับ เพิ่งกลับมาจากสุรินทร์ครับวันนี้ลุยงานวันแรก โอ้โห มุดป่ายางมาดู นัดต้องมาตรงนี้เลยเองนี่ตรงนี้เลย เหยียบเหยียบเหยียบ เหยียบ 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 เหยียบเหยียบอีก เอกเอกเอก โอ้โอ้ อายกเลย โอ้ดินเยอะเขาเลยคันนี้ ฮึบเฮ้ย มีมีดมาด้วยเฮ้ย เฮ้ย มีดใครนี่ นำเลยนะ หมดแล้วหมดแล้วลงเลยหมดแล้ว โอ้ใหญ่ซะ ใหญ่จริงๆ หยุดงานไปสองวันครับวันนี้วิ่งงานวันแรก เอา การ ฉีกตัวให้เขาดีกว่าง่ายเนาะ
นะ
ฉีกตัวให้เขาเลย
จ้ะ
นี่ฉีกครึ่งหนึ่งนี่มันได้สองรถแล้ว
อ๋อได้สองรถ
นี่มันมีมีประอยู่ฉีกครึ่งหนึ่ง เดี๋ยวลองดูหน่อยดิ
ก็สองรถ
ทำไมศูนย์ศูนย์มันมีสองอันนะ
เออ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรานับตามหัวขั้วเอาเลย ฉีกตัวนี้
อันนี้ฉีกออกก็ได้
ครับ
เอาอันนี้ออก
เอาออกอันหนึ่ง
เออ ศูนย์ศูนย์แล้วก็ศูนย์หนึ่ง ฉีกให้ให้เจ้าของดินเลยใช่ไหม
ครับ
แล้วอันนี้ก็ไปยัง
นี่ยังไม่ได้เอามา
เออว่าฉีกเบี้ยวครูน่ะฉีกเบี้ยว
โอ้ เดี๋ยว ไอไอ มันสามรถแล้ว
สามรถแล้วไง
เดี๋ยวสี่อันนึงสี่อันนึง
เอาเอ็งฉีกอันนี้
นี่มีมีรอยประอยู่เนี่ย
ทำไมครูไม่เห็นรอยปลาวะ
เห็นไหม เออเออนั่นแหละ
เออ
มา อันนี้เอาทิ้งเลยนี่ มันทำมาซ้ำ
ระวังลูกระวังสายไฟเด้อ
ประมาณเที่ยวไง
โมเลย จัดเป็นเนาะ
มันก็
ฮะ
มันก็
ทบตัวมือเดี๋ยวดูก่อน เดินนานนิดหน่อย จอเลยแต่น้อยแต่น้อยจอเลยเดี๋ยวติดสายไฟลงเลย นู่นไปยกตัวนั้นยกทิ้งตัวนั้นนิดหน่อย
จริงแล้วรถไถเธอล่ะ
กำลังมาครับ รถไถมันวิ่งช้า ไหน จานว่าจะดูตรงไหนให้ดูตรงไหน เอาแล้วสายไฟไม่เอาออก เดี๋ยวมันจะถม
จ้ะ
สายไฟจานว่าให้ดูตรงไหน
ไหนสายไฟไหน
ครับครับเดี๋ยว
นี่ไง
ข้างหลังแกว่าจะเข้าสายไฟไม่อยากเดิม
เข้าทางไหน
แกว่าจะให้เข้าข้างหลังเข้าได้
ไหนไปดูสิเข้าทางไหน
ด้านข้าง
ถ้าไม่มีไอ้หลักนั้นน่ะน่าจะได้นะแดง ไอ้หลักที่เธอทำ หลักนั้นน่ะ
โอ้เข้าตรงไหนเจ๊
แกไม่อยากครูก็ไม่อยากก็ใส่แซกแล้วไง กลัวมันจะดันมันจะแซกมันจะแตกแซกตะคาเยอะเลย แซกห้องน้ำอ่ะ เนี่ยถ้าเข้าได้ไหมเนี่ย
เข้าตรงนี้นะ
เออ
ไม่ได้
ไม่ได้เอองั้นไปบอกแกเลย
เข้าตรงนี้ไม่ได้หรอก
จ้ะให้แกเอาสายไฟออก
จานจะเอามาลงตรงไหน
เนี่ยลงด้านหลังเกิดยังไงได้สร้าง บ้านอยู่
มีแล้วมีแต่เข้านี่แล้ว มีแต่พาเข้ามาข้างในนี่แหละ
ตรงไปเลย
ฮะ
เดินตรงไปแล้วบอกช่างแดงเลยว่า ไม่ได้
มีแต่พานี่แหละจาน
แต่ทีนี้มันวางแซกแล้วไงคือ
ไหนแซกอยู่ตรงไหน
แซกมันอยู่ในห้องน้ำน่ะ
<coughs> ไหน
นู่นน่ะที่มีซีเมนต์
ไหน
อยู่น่ะ ที่ที่มีท่อขึ้นน่ะ
อ๋อ ไม่เป็นไร
แต่ถ้า
มันมันอยู่ฝั่งนู้นเด้
ถ้าเธอใส่ดิน
นี่เราใส่ดินกลบมาเราเหยียบมาทางนี้ เหยียบมานี่เลยนี่
เออ
ได้
แซกน่าจะอยู่ตรงนี้นะ
เราใส่ดินแล้วไม่เป็นไรครับ
งั้นเธอเอาดินตรงนั้นแล้วเอา
ต้องถมดินมาให้มันเสมอนี่ก่อนถึงเหยียบมาได้
เออ
นั่นแหละ
ต้องต้องใช้รถไถใส่
ใช่
ดินก่อนแล้วตรงนี้ดิน
ครับ
แต่ตรงนี้มันเป็นไม้ไง
ได้ไม้ดิ ต้องเก็บออกแล้ว
นั่นน่ะสิใครจะเก็บให้ครู ช่างก็ไม่ได้เอาลูกน้องมาด้วย
เป็นไม้
ช่างแดง ช่างแดง เออก็มา ช่างแดงทางนู้นเข้าไม่ได้แล้ว
ต้องเข้าทางนี้เลยพี่
แดงต้องมา
ส่วนหลังแซก
ไม่ไม่เตะแล้วถมเลย โอ้โอ้โอ้ เอ๊ะมันดูไหมเนี่ยเทตรงนี้แหละ เทตรงนี้ อ๋อ ยกเลย ทางรถน่ะ เต็มเลย เอ้าสวัสดีครับโอ้ เติมน้ำมันยัง ต้องไหนน้ำมัน
เดี๋ยวดันก่อน
เออดันนี่ก่อนไป
กระดาษแม่ ลงไว้ลงไอ้ไดท้ายมันเสียเลย
ได ดูจานโอครับ น้ำมันเหลือเยอะไหมเลย รอครับ ครับ ฮะ
ไอ้รถอยู่ไหนเนี่ย
อยู่บุรีรัมย์ครับ เทเข้าในคานครับ จะสร้างอาคารพาณิชย์ของอาจารย์ ดินเหนียวร่วนดีมาก ฮะ ดันหน้าเข้าไปก่อนไป โอ้ยเสียดายหินเดี๋ยววะ <laughs> ถมหินเลยนั่นน่ะ จานไปเติมน้ำมันก่อนดีกว่าไหมนี่ เอ้ย เสียน้ำมันหมด เดี๋ยวผมไปเอารถมาจอดตรงนี้ก่อน เออเอ้ยเนาะ มือนี่ก็ได้ รถจอดอยู่หน้าบ้านชาติเจริญทรัพย์ครับ อันนี้คือบ้านชาติเจริญทรัพย์นี่ ใครรู้จักบ้างครับ เดี๋ยวพาไปดูหน้าตา นี่ครับ คุยธุระพันล้านอยู่ <laughs> สวัสดีครับ ชาติเจริญทรัพย์ครับ
อ๋อไม่ไม่ไม่มีสองหนึ่งศูนย์นี่
โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกท่าน สวัสดีครับ